แกงขี้เหล็กครับเพื่อนๆใส่ภาพยนตร์วัวมีอะไรที่อร่อยเราก็ใส่ลงไป นะจ๊ะนี่น้ำก็เริ่มที่แล้ว ใส่เครื่องแกงไปก่อนครับหัวตะไคร้ หัวหอม หอมแดง สำคัญภาพยนตร์งัวหั่นแล้ว เดี๋ยวจะกินได้ป่ะครับเนี่ยกินได้กินกินไม่ได้ก็กิน เป็นการเสกหนังวัวเข้าท้องครับ ทดสอบความทนทานของกระทะเมอร์รี่คิงครับ ทำจากเกาะกัปตันอเมริกา รับประกันความอร่อย นะจ๊ะ เติมขี้เหล็กลงไปครับ สุกพร้อมกันไปเลยเพราะหนังวัวแล้วก็ต้มนะครับ ขี้เหล็กไม่อั้นครับบุฟเฟ่ครับ ให้เยอะกว่าหนังวัวเข้าไว้นะจ๊ะ ยอดนอกครับวันนี้ไม่ใช่ยอดหลักนะครับ นะครับผม ฝาหม้อก็ไม่ต้องล้างนะครับ เพื่อความอร่อยห้ามล้างครับเพราะว่าเครื่องแกงในแต่ละเมนูอาหารที่เราทำไปมันจะมาอยู่รวมกันใน ฝาหม้อนี่ครับ ความกลมกล่อมมันจะอยู่ที่นี่นี่เองนะจ๊ะ รอสุกครับ สังเกตที่ฝาหม้อครับภาพภาพของความอร่อยอยู่ที่นี่ครับผม ภาพความอร่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะ แบบแรกปลาร้าครับ ชูรสครับ บ้าไปแล้วคุณชาคิดถ้าใส่แบบนี้ครับนี่น้ำปลาร้ามาจากฟากฟ้าสุราลัย ตามไปด้วยผงนัวครับ ใส่ให้หัวโปรก ไม่กลัวเปลืองครับ ยอดเพิ่มเติมน้ำยอดลดงดเนื้อแต่ครับเพื่อนเมนูนี้ผมว่าหาได้เกลี้ยงทิ้งครับ เคี้ยวไม่ได้แน่นอนครับ แม่ ไปกินแกงงัวดีกว่าครับอันนี้อย่าไปกินเลย